ลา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  ลันเปียวก็ ฮันเนียวสวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้รันเปียวก็กลับมากับเกมอีหมีน้อยนี่อีกแล้วนะคะ Five Nights at Freddy's นั่นเองก็ขอลดเสียงเกมสักครู่หนึ่งนะคะ ตัดคลิปแป๊บ ใจเย็นนะสหายอ๋อโอเค เราก็ไปลดเสียงเกมมาแล้วนะคะ คือ คือขอบคุณน้องๆนะคะ ที่เอาลิงก์ตัวเต็มมาให้ แล้วก็ไม่เป็นไรค่ะ คือสปอนเซอร์ได้ส่งเกมนี้มาให้เราเรียบร้อยตั้งแต่วันที่เราบ่นไปว่าเราเหลือ ห้าสิบ บาท <laughs> ซื้อไม่ได้นะคะ ก็ ขอบคุณ มากๆนะคะ กับร้าน CTS Shop นะคะ ที่ทำให้เราต้องกลับมาระทนระทุกกรรมกับอีหมีน้อยนี่อ้าวก็ต่อกันเลย คืนที่สองนะคะ ก็ไปดูของคลิปของคนอื่นมาคือรันเปียเนี่ยเป็นคนที่โชคดีที่สุดแล้วค่ะ ที่ ไม่เจอหมาป่าไม่มีตัวอะไรโผล่มาหาห้อง <laughs> ก็รู้สึกดีใจนะคะ แต่ ต้องกลับมาเล่นอย่างนี้ก็ไม่ไหวอ่ะลดเสียงแป๊บนะฮัลโหลโทรศัพท์เจ้าเก่ามาอีกแล้วนะ Hello how are you I'm fine thank you กลับบ้านเย้ วันนี้เราโหลดงานได้ไหม สวัสดี
Uh, hello? Hello?
ฮัลโหล
Uh, well, if you're hearing this and you made it to day two, uh, congrats.
ใช่ ขอบใจ
Uh, I, I won't talk quite as long this time since Freddy and his friends tend to become more active as the week progresses.
ที่มาแสดงความดีกับ วันที่สองนะ นาย แอคซิเดนอะไร
Uh, it might be a good idea to peek at those cameras while I talk, just to be sure everyone's in their proper place, you know.
อ้าว เฮ้ย มัน หายไปตั้งแต่วันแรกเลย
Uh, interestingly enough, Freddy himself doesn't come off stage very often.
โอ้ shit หมาป่า ไม่โผล่หน้ามา แล้วโอ้ shit เป็ด ก็มากระต่าย
I've heard he becomes a lot more active in the dark, though, so hey,
ก็มา โอ้ shit เรา เราเรา โชคร้าย
I guess that's one more reason not to run out of power, right?
แล้ว
Uh, I also want to emphasize the importance of using your door lights.
ยังต้องดูบ่อยๆแล้ว
Uh, there are blind spots in your camera view,
แล้วเป็ดมันอยู่ ไหน ยังอยู่ที่เดิม
and those blind spots happen to be right outside your doors.
นะ เฮ้ย
So if, if you can't find something
ไฟอะไร
or someone on your cameras, uh, be sure to check the door light.
something hammer ค้อนได้ได้เดี๋ยวหา
Uh, you might only have a few seconds to react.
ไปแล้วเหรอ
Uh, not that you would be in any danger, of course.
เอ้ามันตาย
Uh, I'm not implying that.
โอ้ shit ฮะไม่ได้แดกกูหรอก
Uh, also, uh, check on the curtain in Pirate Cove from time to time. The character in there seems unique in that he becomes more active if the cameras remain off for long periods of time. I guess he doesn't like being watched. I don't know.
ยังอยู่นะคะ
Uh, anyway, I'm sure you have everything under control.
ยังอยู่
Uh, talk to you soon.
ยังอยู่อีกไปเถอะ ไม่ไปอีก ไปดิทำไม ไปเถอะ เรารู้นะว่านายคิดถึงเราแต่แบบนี้ก็ไม่ดีเท่าไหร่ ไปดิเออดีมาก ไปไหนล่ะคุณตายค่ะ ไปไหนล่ะน้องตายโอ้แม่งหายไปเลยอะ คุณหมีก็หายชิตโอ้ชิต ไม่นะ อย่างนี้มันไม่ดีแล้วสหาย เราเพิ่งตีหนึ่งเองนะนายอย่าเล่นเราหนักขนาดนี้สิ พี่หมีก็หายพอไม่หายโอ้มันปัญญาแล้วตู อยู่ที่เดิมเลยนะ ก็รันเปียรู้สึกขนลุกขนพองสยองก้าวกลัวมันจะ กลัวมันจะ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 มากี้ใส่หูนะ โอ้หกสิบหกแล้วอะ แล้วคุณตายหายไปไหนวะ โอ๊ยปิดสิตีสองแล้วตีสองแล้ว ว่าไงนะอย่าโผล่หน้ามาให้เห็นใจนะ แล้วคุณตายหายไปไหนวะ ตายหายไปแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอชิโอชิ วัดดีไม่ได้แดกกูหรอกเนี่ย สมน้ำหน้านะฮะ พี่เป็ดก็ยังใจดีอยู่ที่เดิมนะฮะ ที่สองแล้วคุณนายอย่าเล่นเราหนักขนาดนี้ได้ปะ ไปยังไปแล้ว ไม่ได้แดกกูหรอก พี่ตายหายไปไหนวะ นี่ คือรันเปียไม่รู้พานี้จะพูดอะไรดีนะคะตอนนี้คนลุกคนกองไปหมดแล้วอีหมาป่าโผล่หน้ามาคนลุกแล้วค่ะ ตีสามเธอตีสามเธอขอคืนเดียวนะวันนี้ขอคืนเดียวนะ มากลับมาอยู่ที่เดิมผีมาอีกเนาะ ไม่มีตัวอะไรมาสินะ แค่ปิดเปิดแล้วล่ะ นี่อยู่ที่เดิมดีมาก ได้ฟังได้เชื่อฟังคำสอนของเราหน่อยสิ เนี่ยเขาจะอยู่ที่เดิมกันทุกคนนะ แล้วพี่ตายหายไปไหนวะ ทำไมผ้าม่านมันเปิดขึ้นเยอะ นั่นแน่คิดว่ากูไม่เห็นแล้วเดี๋ยวเถอะ ไม่ได้แดกกูหรอก แน่จริงมาดิ มาดิ ไม่กลัวหรอกไม่กลัวหรอก เฮ้ยกลับไปเลยชิว ตีสามแล้ว แบตเหลือสี่สี่ไม่ได้การแล้วเดี๋ยวพึ่ง โอ้ชิต ไอ้กระต่ายนี่ก็มาหลอกหลอนกูจัง ขอไปในคำหยาบคายที่หลุดออกมานะ ไม่ไหวจะเคลียร์นะเฮ้ย อ่าพี่เป็ดก็มาแล้ว ไม่ได้มาหลอกหลอนเราแค่คนเดียวแล้วเดี๋ยว สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต้องบริหารให้ดีนะคะ พี่ต่ายไปไหนวะ ฮัลโหล พี่ต่าย ต่ายคงจะไม่ยืนดักหนูอยู่ใช่ไหม คือตอนนี้เพิ่งตีสามแล้วแบตจะหมดแล้ว พี่ต่ายไม่เอานะ นั่นแน่อยู่ห้องตรงนั้นแหละดีแล้ว ดีแล้ว ดีแล้วนายโผล่หน้ามาแค่นั้นแหละ อุ้ยอุ้ยอู้ขอโทษ ตีสี่แล้วตีสี่แล้ว ตีสี่แล้ว ตีสี่แล้วตีสี่แล้วพี่ตายไปเถอะ ตายค่ะ เราเราไม่หนุกนะ ตีสี่แล้วนะ พี่เป็ดยังอยู่ที่เดิมนะอีนี่ก็อยู่ที่เดิมนะไปแล้วดีมากพี่ต่ายนี่แม่งหลอกหลอนตูจัง น้องไม้หลอกหลอนพี่เลยนะเข้าใจนะ ขี้กลัว อ้าวพี่ตายไปไกลละดีมากอ้าวพี่เป็ดแน่ พี่เป็ด นายยังอยู่ที่เดิมนะ นายก็อยู่ที่เดิมใช่ไหม นายด้วยอ้าวชีตพี่ตาย นั่นแน่ นายอยู่ที่เดิมมานะ เมื่อไหร่ตีห้าโอ้ยแบตเหลือยี่สิบสองไม่ เอาพี่ต่ายหาย ยี่สิบแล้วโอ้ไม่ ตีห้าเถอะนะ เสียงอะไรเดินมาวะ โอ้ชิตเอ้า จีมาแล้วหมาป่าจะมาแล้ว โอ้ แล้วจริงมาดิไม่กลัวหรอกโคตรกลัวเลยตอนนี้ ปิดประตูไปรอเลยแม่งแบตจะหมด มายังอ่ะ ไม่แดกกูหรอก ปิดสองด้านเลยไม่ได้แดกกูหรอก วิ่งมาสิ ตรงน้ำหน้าอะ <laughs> ตรงน้ำหน้าแกไม่ได้แดกฉันหรอก ดีมากอะหมาป่า อ้าว โอ้ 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 พี่เป็ดมาแล้ว หกเปอร์เซ็นต์ โอ้ชิต ไม่กลัวหรอก <laughs> หมาป่านี่เราก็ลืมตลอดตลอดเวลา ใครเล่นอะไรอีก ไปเถอะ แบตจะหมดแล้วอะ หมาป่ามันยื่นหน้าออกมาอีกแล้ว เนื้ออ้าว ไม่ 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 อย่า ไม่เอา หกโมง ไม่ หกโมง อ่า ก็ไม่ไหวแล้วแล้วเดี๋ยวขอ